อยากรู้ว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งจะกล้าขับไล่เขมรที่สระแก้วไหมและจะกล้ารื้อสิ่งปลูกสร้างไหม ล่าสุดเขาได้กล้ารื้อแล้วนี่คะ เขารื้อแล้วนี่คะล่าสุด รื้ออะไรคะรื้อบ้านชาวบ้านเขมรสามหลังเขาบอกเขารื้อแล้ว รื้อสามหลังรื้อสามหลังรื้อแล้ว สามหลังที่ตรงไหนสามหลังหลังเล็กๆอ่ะแต่หลังใหญ่ๆตรงหนองจานยังไม่ได้รื้อหลังใหญ่ๆตรงหนองยาแก้วก็ยังไม่ได้รื้อ แล้วสามหลังเนี่ยแม่งปลูกล้ำมาเขาในไร่มันสำปะหลังเลยล่ะ แม่งยึดที่ดินประชาชนไปตั้งเยอะเลยล่ะมันปลูกมาได้ยังไงก็ไม่รู้ รื้อไปสามหลังค่ะ ขณะเดียวกัน บ่อนคาสิโนที่อยู่ตรงจังหวัดตราดอำเภอเมืองอ่ะตรงท่าเส้นน่ะนะคะอันนั้นยังไม่ได้รื้อค่ะ ทำไมยังไม่รื้อเห็นผู้บัญชาการกองทัพเรือซึ่งเป็นเขต ในการดูแลเขาประกาศออกมาค่ะประกาศว่าให้เขมรมันรื้อบอกมันแล้วปรากฏเขมรไม่มารื้อค่ะ จากนั้นก็ได้ประสานงานแล้วก็เจรจาค่ะ เจรจาตั้งแต่แม่ทัพคนเก่าจนกระทั่งแม่ทัพคนใหม่มาค่ะ ปรากฏว่ากองบัญชาการกองทัพเรือผู้บัญชาการทหารเรือคนล่าสุดนะคะเขาก็ประกาศออกมาค่ะประกาศว่าถ้าเกิดไม่รื้อเราก็ไม่จะเราจะรื้อทำไมล่ะในเมื่อเราไม่ได้สร้าง ก็ถูกของแกนะจากนั้นปุ๊บท่านก็บอกอีกแล้วจะทำยังไงล่ะคะปรากฏท่านผู้บัญชาการทหารเรือกำลังหารูปแบบว่าจะใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างไรอ้าว แกไม่อายเหรอวะ ว่ะแกไม่อายเหรอ คือเราจะเป็นผู้บัญชาการทหารได้อย่างไร กับการที่ว่า นะไอ้เรื่องตึกนี้ที่สร้างค่อมดินแดนมาแล้วเราไม่ทุบมันทิ้งแต่ปรากฏเราจะไปใช้ร่วมกับมันก็แปลว่ามันเนี่ยจะมาใช้ร่วมกับเราในดินแดนของเรา คำถามก็คือว่า มันจะแปลว่าเป็นการรักษาดินแดนได้อย่างไรอีฉันก็ไม่เข้าใจไอ้ตรงนี้อีฉันไม่เข้าใจเลยค่ะใครเป็นคนแนะนำท่านดิฉันก็ไม่ทราบอีฉันไม่เข้าใจว่าทำไมวะ ปรากฏว่ากองบัญชาการกองทัพเรือแม่ทัพคนใหม่นะคะก็ได้รับคำปรบมือเสียงชมเชยใช่ไหมคะดร.มัลลิกาไม่ทำไมล่ะอุ้ยด่ากันจมเขี้ยวเลยตอนนี้ ด่ากันจมเขี้ยวเลยตั้งแต่ชายแดนจังหวัดสระแก้วจนถึงจังหวัดตราด3จังหวัดโดนด่ากันจมเขี้ยวเลย จะรักษาแผ่นดินยังเสียดาย จะรักษาแผ่นดินยังเสียดายกระต๊อบเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นจะรักษาแผ่นดินยังเสียดายจะรักษาแผ่นดินยังจ้างจะสร้างความอดสูต่อจะรักษาแผ่นดินตามกฎหมายรัฐธรรมนูญยังจะไปสร้าง แผ่นดินของตัวเองยื่นให้กับเขมรได้ใหญ่มาใช้ต่อเราจะรักษาแผ่นดินแทนที่จะตบหัวเขมรดันมีการมานั่งสปอยออยศจะมานั่งกินกาแฟฟรีอย่างมีเกียรติกับเขมรซะละ มันพอได้แล้วแหละ เพราะว่า ไอ้เรื่องบ้านหนองจานก็ดีบ้านหนองยาแก้วก็ดีรวมทั้งเนี่ย ไอ้อานช้างอานม้าเนี่ยเหมือนกันแหละนอกจากนั้นแล้วไอ้ตรงเนี่ยจังหวัดตราดคาสิโนนั่นน่ะมันเป็นการประจาน ฝีไม้ลายมือ ของกองทัพไทย เพราะฉะนั้นพวกท่านเป็นทหารที่ประชาชนเนี่ย เป็นแบ็คอยู่ข้างหลังพวกท่าน เรารักและศรัทธาพวกท่านอยู่แล้ว แต่พวกท่านเนี่ย แทนที่จะเสียดายอธิปไตยเสียดายแผ่นดินพวกท่านดันเสียดายตึกที่เขมรมันสร้างที่จีนเทามันสร้าง คำถามก็คือพูดไปถึงนายอายไปถึงตีนั่นน่ะ นะท่านก็ ปฏิบัติการซะ ในเมื่อไม่มีใครอยู่ตรงจุดนั้นแล้วบอกให้มันลื้อมันไม่ลื้อเราก็ เอาเนี่ยกอง เอากองอะไรนะ กองอะไรนะไข่ไดโนเสาร์ของปืนไข่ไดโนเสาร์ของ ไข่ไดโนเสาร์ของปืนใหญ่อะ ไปวางไว้มันสัก3 ลูกตะลึงปึ้งมันก็จบหมดแล้ว หรือมันออกไปสิแล้วก็ใช้ รถไถรถเกรดอะไรต่างๆ ของกองบัญชาการทหารช่างอะไปไถเกรดให้เรียบร้อย จากนั้นก็ขึงตึงรั้วรักษาแผ่นดินรักษาอธิปไตยสิ รัชกาลที่5ท่านลำบากขนาดไหนในการเนี่ยปักหลักหมุดตั้ง74หลักหมุดหายไป2หลักหมุดหาไม่เจออยู่เนี่ย เราไปไว้ใจเขมรมันได้ยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขึงตึงดิ บรรพบุรุษเสียเลือดเสียเนื้อรักเสือผืนแผ่นดินให้พวกเรามานั่งหลับตดหลับตื่นอยู่ตรงนี้อ่ะแต่เราเนี่ยจะปล่อยให้คนอื่นแค่เขมรมันเฉือนไปได้ยังไงสมัยก่อนตอนสมัยล่าอาณานิคมเนี่ยไออังกฤษก็ดีฝรั่งเศสก็ดีอะไรพวกนั้นเนี่ยมันใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นมันเบ่งกล้ามมามันล่าอาณานิคมมันฮุบเอาประเทศเราฮุบเอาประเทศ พม่าฮุบเอาประเทศมาเลเซียฮุบเอาประเทศเขมรไปก็เหลือขวานทองของไทยไว้ให้เราตรงจุดนี้ที่เราเนี่ยไม่ต้องส่งสวยให้กับประเทศใดเรามีเอกราชของเรามาจนบัดนี้แต่ปรากฏว่า แค่กองขี้หมาอย่างเขมรเนี่ยปรากฏเราปล่อยให้มันลุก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 มาจนกลายเป็นมันจะด่าเราควายอยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหม ไม่ว่าจะลุกมาสมัยไหนใครก็ตามแต่ณเวลานี้ย้อนเอาผิดใครก็ได้ก็ย้อนเอาผิดไปแต่ถ้าเกิดย้อนเอาผิดไปไม่ทันถึงไหนอะไรยังไงต่างคนต่างมีเหตุผลกันหมดแต่ปรากฏว่ามันเหลือซากปลักหักปังของการที่แก้ไขปัญหาไม่สะเด็ดน้ำเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้อ่ะเราก็ต้องเคลียร์ให้จบในรุ่นนี้แล้ว มันก็ต้องเคลียร์ให้จบในรุ่นนี้แล้วอ่ะใช่ไหมเอาดิฉันยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเฉยๆเนี่ยแหละ ถ้าสมมุติว่าบ้านของท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือเนี่ยนะ มีเพื่อนบ้านบอกว่าอีปาหลวยข้างบ้านบอกว่าเอ้าบ้านท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือดิฉันเนี่ย ขอสร้างนะขอสร้างคอนโดค่อมรั้วไปครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเนี่ยดิฉันก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งและท่านก็อยู่ครึ่งหนึ่งแต่สร้างข้ามรั้วท่านไปเนี่ยท่านคิดว่าถ้าอีหลวยข้างบ้านเนี่ยมันสร้างค่อมรั้วบ้านท่านไปเนี่ยท่านจะยอมให้อีหลวยข้างบ้านเนี่ยมันสร้างบ้านค่อมรั้วบ้านท่านไหมล่ะ ท่านจะยอมไหมล่ะเอาที่บ้านท่านนั่นแหละไม่ต้องเอาแผ่นดินก็ได้เอาที่บ้านท่านนั่นแหละเมียท่านจะยอมไหมคุณนายท่านจะยอมไหมล่ะ คุณนายท่านก็ไม่ยอมใช่ไหมล่ะลูกหลานท่านก็จะไม่ยอมใช่ไหมล่ะ ท่านมีเกียรติยศท่านมีศักดิ์ศรีท่านเป็นถึงผู้บัญชาการทหารเรือนี่ ท่านมียศมีบั้งมีบ่ามีไหล ขนาดบ้านท่านท่านยังรักษาเลย แล้วนี่อธิปไตยประเทศชาติแผ่นดินท่านจะมารักษาได้ยังไง ปล่อยให้มันมาประจานเราอยู่อย่างนี้ได้ยังไง ปล่อยให้มันประจานกองทัพว่าเราเนี่ยไม่มีการเนี่ยตรวจตาลาดตระเวนอย่างถี่ถ้วนปล่อยให้มันมีการมาสร้างตึกสร้างคาสิโนค่อมหัวกระบาลประชาชนอยู่ได้อย่างไรกันน่ะ ใช่ไหมล่ะ เปรียบเทียบกันง่ายๆไม่ต้องโกรธกันอันนี้ชัดเจนตรงไปตรงมาที่ประชาชนเขาด่าท่านที่ประชาชนเขาด่าคนที่มีความคิดแปลกๆด่าผู้บัญชาการแม่ทัพภาคที่หนึ่งจนกระทั่งขึ้นไปอยู่นะเป็นหอคอยงาช้างแล้วเนี่ยเขาด่าตามหลังไปไม่มีใครกลัวค่ะเขาก็ด่าตามหลังไปเหมือนกัน เผลอๆถ้าเกิดว่า pattern พวกนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงเขาจะด่าจนกว่าท่านจะไม่ได้ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยไม่ต้องเอากันแล้วประชาชนจะไล่ด่าไปตามไปเลย ประชาชนเนี่ยนะ ชื่นชมและก็ศรัทธา ทหาร โดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อยทั้งหลายเนี่ยเสียแข้งเสียขาเสียชีวิต ส่วนพวกท่านเนี่ยบัญชาการอยู่ตรงจุดไหนก็ตามแต่ จะมีเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เอาง่ายๆได้ไหมเหตุผลง่ายๆรักษาอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญทำได้ไหมล่ะ เอาเหตุผลง่ายๆสั้นๆไม่ต้องสลับซับซ้อนไม่ต้องซ่อนเงื่อนอะไรกันมาก หมดเวลาสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้ว โอเคนะทุกคน แต่อย่างไรก็ตามแต่นะก็ยังให้กำลังใจกองทัพทุกเหล่าทัพอยู่ถึงเวลามาเนี่ยเวลาเราเนี่ยจะต้องดูแลอธิปไตยของชาติดูแลประเทศชาติบ้านเมืองดูแลชีวิตประชาชนก็พวกท่านนั่นแหละที่จะต้องเป็นหน่วยหน้า พวกดิฉันก็เป็นฝ่ายตามไปอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ท่านรู้สึกเหนื่อยล้าในการที่จะรักษาอธิปไตยท่านก็ถอดเครื่องแบบกันออกมาแล้วก็เอาปืนวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยไปคว้ากันเองอีหลวยอีป้าไอ้ตั้งแต่ตามตะเข็บชายแดนเดี๋ยวประชาชนสามารถใช้ยุทโธปกรณ์ได้เดี๋ยวกูไปคว้าเองใช่ไหมล่ะ ก็ประชาชนเขาบอกมาอย่างนั้นนะประชาชนอีป้าชายแดนเขาบอกมาอย่างนั้นน่ะป้าหลวยที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนบอกว่า เอากระบอกข้าวหลามมาให้ป้าได้ไหมไม่ทำอะไรสักทีนี่ป้าก็ลำบากแล้วนี่ก็หลายเดือนแล้วเดี๋ยวป้าเนี่ยเอากระบอกข้าวหลามมาเดี๋ยวป้าไปจัดการเองป้าไปตะลึงบึ้งเองตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งเองเดี๋ยวป้าไปตะลึงบึ้งเอง ป้าหลวยเขาบอกมา ตามนั้นแหละ แต่อย่างไรก็ตามนะคะสินค้าตัวใหม่ดร.มัลลิกาถ้าเกิดใครยังไม่มีนะคะตัวล่าสุดนะคะจะเป็นตัว Eye Gel หรือว่าตัว Lifta Eye Gel ดร.มัลลิกาตอนที่ไปออกรายการโหนกระแสพี่หน่วงอ่ะ ฉันรอบที่แล้วนะไม่ใช่รอบนี้ฉันก็แนะนำบอกว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยอยากจะนำเสนอมากเลยก็คือว่าในการประชุมสมชวันพรุ่งนี้อ่ะฉันขอแนะนำเลยนะฉันไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันแต่ว่าในฐานะเป็นพลเมืองฉันขอนำเสนอเลยนะคะถ้าท่านใดก็ตามแต่ที่ฟังดร.มัลลิกาอยู่นะคะ <coughs> อีกวิธีหนึ่งที่จะต้องแก้ไขปัญหาชายแดนได้ดีที่สุดนะคะท่านตั้ง บรรดาพวกทหารพลานกองกำลังทหารพลานแล้วฟื้นทหารพรานค่ายปักธงชัยกลับคืนมาใหม่เลยแล้วให้ทหารพลานเนี่ยนะคะเขาเนี่ยไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนโดย บางจุดเนี่ยที่มันเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมแทนที่จะปล่อยให้เขมรเนี่ยมันลุกมาโดยที่ไม่มีใครดู <coughs> นอกจากเราเนี่ยระหว่างที่เราใช้รั้วยังไม่เสร็จหรือเราจะมีรั้วก็ตามแต่เราเอาครอบครัวทหารพลานเนี่ยมอบที่ดินที่ดอนให้เขาแถบนั้นเนี่ยเป็นเนี่ยนะคะที่ดินทำกินให้กับครอบครัวทหารพลานไปเลย ป่าเสื่อมโทรมที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน800กิโลระหว่างจังหวัดจันทร์ระหว่างจังหวัดตราดจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีอ่ะ ให้ทหารพรานเนี่ย เข้าไปเป็นครอบครัวทำกินในพื้นที่เหล่านั้นไปเลย <coughs> อย่างน้อยที่สุดก็เป็นครอบครัวทหารที่เราควรจะให้สวัสดิการของเขาหลังเกษียณบ้าง หรือแม้กระทั่งเขายังไม่เกษียณ นะดังนั้นดิฉันแนะนำเลยนะไม่ถ้าเกิดไม่ใช้ทหารพรานก็ใช้อสประจำหมู่บ้านแล้วให้ที่ดินทำกินเขาในเขตตะเข็บชายแดนไปเลยแล้วให้เขาตั้งกองกำลังตั้งกองอะไรต่างๆตั้งหมู่บ้านบ้านเรือนเนี่ยอยู่ตรงตะเข็บนั้น เราเนี่ยมัวแต่รักษาต้นไม้รักษาป่าแต่ขณะเดียวกันเอกเขมรน่ะมันตัดป่าตัดต้นไม้แล้วก็มาตัดในเขตเราแล้วก็ลุกเข้ามาครอบครองในดินเรานี่แหละ มันตัดป่าเราตัดต้นไม้เราไถไร่ไถนาเราและปลูกกล้วยปลูกมันสำปะหลังมันลุกเอาที่ดินเรามันตัดต้นไม้เราหมดเลย แต่เรารักษาต้นไม้รักษาป่ารักษาต้นน้ำเสร็จแล้วเป็นยังไง ขนาดชาวบ้านของประชาชนเราเองจะไปเก็บเห็ดในเขตประเทศไทยยังเก็บไม่ได้เลยมีแต่ละบุ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดาพวกทหารพรานเกษียณตชด.เกษียณอะไรก็ตามแต่ที่เขาเนี่ยผ่านสงครามมานะแม้ว่าจะแข้งขาดขาขาดอะไรก็ตามแต่นะไปดูซิว่าสำรวจตกสำรวจกันเท่าไหร่อย่างไรเราก็ให้ที่ดินที่ดอนเข้าไปคนละ10 ไร่20 ไร่ให้ทำกินอยู่ตามตะเข็บชายแดนไปเลยให้รักษาดินแดนไปด้วยจะได้ไม่ให้ต้องให้เขมรมันนั่งลุกขึ้นมา เข้าใจใช่ไหมคะคุณผู้ชม ท่านสมชทั้งหลายและถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ท่านก็ตั้งกองกำลังหน่วยย่อยหน่วยแยกไปตั้งตามตะเข็บชายแดนทุกกิโลเมตรไปเลยปะตั้งไปเลยทุกกิโลเมตรเลยเฝ้าแม่งเลยเฝ้าแผ่นดิน ไม่งั้นก็เกษียณไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นก็เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เกิดมาอีกเกิดมาอีกแล้วก็เกิดมาอีก รัฐมนตรีกลาโหมคิดจะสร้างเมืองแฝดก็ไม่รู้ว่า นะเป็นสละแอดอะไรเหมือนกันไม่รู้ไปเอาความคิดเห็นของใครมาล่าสุดนายกรัฐมนตรีอนุทินเบรกเอียดเรียบร้อยเบรกหัวทิ่มเลย หน้าขายหน้าไม่เล่า ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีกลาโหมทำไมไม่คุยกันเราแล้วไอ้เมืองคู่แฝดเนี่ยเอามาจากไหนกันล่ะ เมืองคู่แฝดอะไรประแสงของหอกอะไรล่ะท่านขนาดเราเนี่ยนะมันลุกมาเรายังทำอะไรมันไม่ได้เลยเราจะเอามันเป็นเมืองคู่แฝดอะไรอีกล่ะเมืองคู่แฝดจะต้องจัดการในภาวะที่ไม่มีสงคราม ไม่ใช่เจรจาตอนนี้วันนี้ต้องบีบมันก่อน นะทุกคน ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย นะมันก็ซื้อได้จากทุกประเทศนั่นแหละแล้วมันเป็นรุ่นที่มันเคยซื้อไว้แล้วสั่งซื้อไว้แล้วแล้วมันก็เข้ามาหรืออะไรของมันก็ตามแต่แล้วแต่ใครจะชี้แจงอยากรู้ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ไหนก็ให้สถานทูตจีนเข้ามาแถลงข่าวเอาเองก็แล้วกัน ไอ้กับระบุยนั่นน่ะ ระบุยที่มันเอามาวางอ่ะก็เป็นของรัสเซียแล้วมันซื้อมาตั้งนานแล้วมันเก่าเก็บ ส่วนไอ้ตัวจรวดหัวปีมันอ่ะ มันเอามาจากจีนแล้วมันเนี่ยเพิ่งจะได้มาและปรากฏว่ามันก็ยื้อไม่เป็น ขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้พวกไดโนเสาร์อันใหญ่ๆอ่ะไอ้ที่ไข่ไดโนเสาร์อันใหญ่ๆอ่ะ ก็ไปซื้อมาจากจีนแต่ขณะเดียวกันจีนไม่ให้กุญแจมาไอ้ที่บอกว่ามันจะตุ้ยบุ้ยประมาณระยะ200 กิโลอ่ะ200 กิโลนี่คือจากชายแดนฝั่งบ้านไอ้ฮุนเซนอ่ะนะยื้อเข้ามาถึงจังหวัดชลบุรีทะลุเข้ามาสมุทรปราการได้เลยอ่ะ200 กิโลอ่ะของมันอ่ะ200 กิโลอ่ะมาถึงฉะเชิงเทราเลยอ่ะ แต่ปรากฏจีนไม่ให้กุญแจมา ได้ข่าวว่าเขาขายให้แต่ไม่มีกุญแจให้ โอเคต่อไปค่ะทุกคน วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้คือวันที่2ใช่ไหม แล้วก็หลังจากนี้ไม่เกินสัปดาห์หรือไม่เกิน10วันมั้งได้ข่าว นะจากการแถลงนโยบายของสภาเมื่อวาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยชื่อเอกนิติ คนนี้เป็นใครรู้ไหมเป็นลูกหม้อกระทรวงการคลังนี่แหละ สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยคนนี้แกไต่เข้ามาตั้งแต่สมัยแกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานแผนเศรษฐกิจการเงินการคลังของกระทรวงการคลังนี่แหละ แกเป็นคนหัวดีหลังจากนั้นแกก็โตขึ้นไปเป็นระดับอธิบดีอยู่กรมธนารักษ์อยู่กรมอะไรบ้างก็ไม่รู้นะจากนั้นแกก็ เกษียณไปแล้วก็แกก็ไปทำต่างๆอื่นแล้ววันนี้เนี่ยแกกลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นลูกหม้อกระทรวงการคลังคนนี้แกก็เป็นคนที่เคยทำนะคะเรื่องโครงการต่างๆสมัยรัฐบาลลุงตู่คนละครึ่งคนละตอนคนละวรรคคนละเวรคนละเว้นคนละวาอะไรประมาณน่ะแกก็ทำมาแกก็ร่วมทำมากันหมดแหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างที่จะเร็วส่วนปลัดกระทรวงการคลังก็เป็น คุณพี่บัตรไงรู้จักคุณพี่บัตรไหมละวันหล่นคุณพี่บัตรอ่ะคุณพี่บัตรคุณมึงไป search ดูคุณพี่บัตร ก็นะเป็นปลัดกระทรวงการคลังนะแล้วเขาก็บอกแล้วว่างบประมาณมีความพร้อมแล้วก็ใช้งบประมาณปี69กดปุ่มวันที่1ตุลาคมภายใน วันที่5วันที่10น่าจะประมาณนั้นเนี่ยนะคะไม่นานเกินไปเนี่ยโครงการคนละครึ่งจะมีการกดปุ่มปล่อยเข้าสู่นะคะกลไกของตลาดแล้วนะคะคนละครึ่งค่ะใครรู้จักคนละครึ่งบ้างมีใครในที่นี้ไม่รู้จักคนละครึ่งไหมใครรู้จักคนละครึ่งกด1ค่ะ ใครที่รู้จักโครงการคนละครึ่งกด1ค่ะ ใครที่รู้จักโครงการคนละครึ่งกด1ทำยังไงอธิบายให้เพื่อนฟังซิ โดยประมาณนั้นค่ะโดยประมาณไม่น่าจะนะคะโดยประมาณเขาว่าเร็วที่สุดภายในสัปดาห์2สัปดาห์นะคะได้ใช้แล้วคนละครึ่งคนละตอนนะคะคนละครึ่งโอเคเป็นโครงการนะคะที่รัฐบาลจะผลักดันนะคะเร็วที่สุดเพราะว่าเป็นโครงการที่มีความพร้อม 100% นะคะแล้วก็งบประมาณมีแล้วนะคะทุกคนโครงการคนละครึ่งนะส่วนใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเขาคงดูรายละเอียดจากกระทรวงการคลังแถลงอีกรอบหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นแล้วส่วนโครงการของเกษตรกร รอไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเกษตรกรทำไมล่ะตอนนี้รัฐมนตรีเกษตรกับรัฐมนตรีพาณิชย์ยังไม่สนิทกันดังนั้นเดี๋ยวรอให้รัฐมนตรีเกษตรกับรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยนะคะเกษตรผลิตพาณิชย์ขายเขาสนิทกันซะก่อนจากนั้นเนี่ยระหว่างรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีพาณิชย์กับรัฐมนตรีพลังงานนะคะมานั่งสนิทกันเมื่อไหร่ประมาณกี่วันก็ตามแต่เดี๋ยวหลังจากนั้น3คนนี้เขาสนิทกันเขาคงจะล้อนนโยบายออกมาว่าจะลดค่าครองชีพประชาชนอย่างไรและจะดูแลราคาสินค้าเกษตรอย่างไรและจะมีการรับซื้อสินค้าเกษตรที่ราคาตกต่ำอย่างไรจะมีโครงการนะคะเกี่ยวกับ Subsidy หรือว่าโครงการส่วนต่างหรือโครงการแบบเดียวกันกับรัฐบาลลุงตู่รัฐบาลประชาธิปัตย์เขาเคยทำเอาไหมโครงการประกันรายได้เกษตรกรเพราะถ้าเกิดไม่ประกันรายได้ไว้มันจะทำให้ราคาสินค้าตกระเนระนาดและทำให้เจ้าสัวกดราคาคนกลางกดราคา และขณะเดียวกันไอ้กรณีที่เขามีการแถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับการจะผลักดัน FTA ผลักดันส่งออกอันนั้นงานรูทีนข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เขาเก่งอยู่แล้วต่อให้ไม่มีรัฐมนตรีเนี่ยนะกระทรวงพาณิชย์มันก็รันด้วยตัวของมันเองได้แหละแต่ขณะเดียวกันเมื่อรัฐมนตรีมาก็สง่างามดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากจะบอกรัฐมนตรีว่าสิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนมันคือเรื่องเกี่ยวกับการค้าภายในค่ะจะลดค่าครองชีพอย่างไรจะดูแลราคาสินค้าผลไม้อย่างไรดาราจะดูแลราคาสินค้าเกษตรอย่างไรจะดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการลดค่าครองชีพโดยการไปคุยกับกระทรวงพลังงานอย่างไรลดค่าไฟตรงไหนลดค่าน้ำมันดีเซลอย่างไรเพราะน้ำมันดีเซลจะใช้สำหรับการไถหว่านทั่วประเทศแล้วฤดูการไถหว่านเดี๋ยวจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะแล้วน้ำมันเนี่ยดีเซลยังแพงอยู่จะทำอย่างไรค่าไฟประชาชนเนี่ยแบกค่า FT แทนเจ้าสัวอยู่เนี่ยจะทำอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ทั้งนั้นแหละค่ะดังนั้นก็ฝากพนักท่านรัฐมนตรีสจีปากแดงด้วยปากแดงแดง <laughs> ปากแดงแดงค่ะสจีปากแดงทุนสุปจีปากแดงคุณพี่ปองเรียกว่าสีสุปจีเบอร์5สีสุปจีปากแดง โอเคนะคะตามนั้นแหละค่ะ ในระยะเวลา4 เดือนเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยการค้าการขายปล่อยทูตพาณิชย์ไปเลยเขาเก่งอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะไอ้เรื่องเกี่ยวกับนะคะการที่จะต้องลดค่าครองชีพประชาชนต้องทำเร่งด่วนเพราะประชาชนภายในประเทศและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนะคะการแก้ไขปัญหาลด ค่าพลังงานพวกนี้ต้องคุยก่อนแล้วรีบก่อนเพราะเรื่องอื่นเนี่ยมันไม่เร็ว แต่เรื่องที่ต้องจัดให้เร็วค่าไข่จาก4 บาทเหลือ2 บาททำได้เลยทันทีทำแบบไหน subsidy ไปที่ยังไงเราจะต้องไป เรียกผู้ประกอบการมาแล้วให้เขาลดเท่าไหร่แล้วเราจะไปจ่ายเงิน subsidy หน้าฟาร์มไก่เขายังไงกระทรวงช่วยแบบไหน มันต้องไปดูตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย การกระตุ้นเศรษฐกิจในเหมือนกับรถติดลมอย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการชี้แจงระหว่างการอภิปรายนโยบายที่บอกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยตอนนี้เหมือนรถกำลังติดลม เอ้า ถ้ารถกำลังติดลมเราต้องทำยังไง มันต้องเข็นรถ ขึ้นจากลม มันจะต้องใช้อะไร มันต้องใช้พลังของเครื่องยนต์อย่างแรงและจะต้องมี พลังของเครื่องยนต์ใหญ่ๆมาดึงขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการในการที่จะดึง เศรษฐกิจให้หายจากการติดลมคือการปล่อยเงินปล่อยเม็ดเงินเข้าไปในระบบตอนนี้ใครมีเงินน่ะ ตอนนี้ใครมีเงินคะท่าน ตอนนี้ใครมีเงินท่านรัฐมนตรี คนที่มีเงินคือใคร คนที่มีเงินก็คือ ธนาคารไงคะทั้งธนาคารรัฐทั้งธนาคารเอกชน มีเงินแบกกินดอกเบี้ยประชาชนเงินฝากอยู่อะ เงินเยอะมากปล่อยกู้ยากมาก เพราะฉะนั้นก็คือ เมื่อมีโครงการคนละครึ่งแล้ว ท่านก็ทำโครงการนี้ค่ะ จับคู่กู้เงิน ทำโครงการจับคู่แล้วก็กู้เงินเลยค่ะโครงการนี้เคยประสบความสำเร็จตอนรัฐบาลประยุทธ์ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นคนทำนโยบายนี้รันนโยบายนี้ ร่วมกับพลเอกประยุทธ์และนี่อีนี่ ดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีสมัยนั้นเราคิด พวกนี้ปล่อยออกมาเป็น solution วิธีการจับคู่กู้เงินก็คือไปเอาบยส.หรือว่าบริษัทบริหาร สินทรัพย์เนี่ยมาเป็นนะคะฝ่ายการันตีเสร็จแล้วก็ให้ธนาคารของรัฐทั้งหมดเนี่ยกี่ธนาคารก็ตามแต่ ปล่อยพอร์ตออกมาว่าธนาคารนี้จะปล่อยเท่าไหร่ 3,000 ล้าน ธนาคารนี้ 2,000 ธนาคารนี้ 5,000 ธนาคาร 7,000 รวมกันเป็นประมาณ 7,000 หรือ 10,000 ล้านหรือว่า 20,000 ล้านก็แล้วแต่ จากนั้นปุ๊บก็คือ ให้บรรดาพวก ทำธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ยไปกู้ โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันแต่ให้ใช้แผนธุรกิจ ว่าเขาทำอะไรไปค้ำประกันมีสภาพคล่องมีเงินอินคัมเข้ามาไหมมีศักยภาพในการที่จะชำระดอกเบี้ยหรือเปล่า แล้วใช้ดอกเบี้ยราคาถูกหรือว่าปลอดดอกเบี้ยเป็นระยะ3ปีหรือว่าดอกเบี้ยราคาถูกในระยะ3ปีไปคิด solution นี้แล้วก็ปล่อยเม็ดเงินนี้ กู้คนละไม่เกิน5ล้านบาทโดยที่ไม่ต้องเสียหลักทรัพย์เนี่ยแบบนี้เพื่อที่จะปล่อยเม็ดเงินนี้เข้าไปในระบบ SME ก็จะต้องเอาเข้าไปจ้างงานมันก็จะเกิดการจ้างงานจ้างคนสร้างรายได้แล้วก็กลไกนี้มันก็จะช่วยเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนในการที่จะทำให้รถเนี่ยหายติดลมไประดับหนึ่ง อันที่สองก็คือการ ปล่อยโครงการเกี่ยวกับเกษตรกรอย่างเช่นโครงการไถหว่านโครงการจ่ายซับซิดีโครงการจ่ายเพื่อที่จะนะคะประกันรายได้ ตัวไหนราคาดึงขึ้นสูงก็ไม่ต้องจ่ายตัวไหนที่ราคาตกแล้วก็จ่าย subsidy ให้กับบรรดาเกษตรกรโดยตรงผ่านธกส.ไปแบบนี้เป็นต้น ไอ้ที่รัฐบาลอีแพทองธารมันไม่ได้ทำโครงการอะไรเลยเพราะว่ามันไม่รู้หาอะไรเลยและขณะเดียวกันเนี่ยมันจะทำจำนำทำ ส่วนต่างมันก็ไม่ทำเพราะว่ามันกลัวว่า ประชาชนจะไปจำผลงานของประชาธิปัตย์ไปจำผลงานของลุงตู่ แล้วก็ประชาชนจะเอามาเปรียบเทียบกับโครงการจำนำข้าวที่มันโกงอ่ะพ่อมันโกงอามันโกงจนหนีคดีอ่ะมันก็เลยไม่ทำเศรษฐาทวีแซ่ก็เหมือนกันแหละก็ไม่ทำ มันก็เลยทำให้เกษตรกรเนี่ย ใช้ชีวิตเนี่ย ขายข้าวขายน้ำขายมันสำปะหลังขายอะไรข้าวโพดข้าวฟางอะไรต่างๆชีวิตเนี่ยปรากฏเป็นไปตามยถากรรมอ่ะ ชีวิตเกษตรกรเป็นไปตามยถากรรมมาประมาณ2ปีตั้งแต่สมัยรัฐบาลทักษิณแซ่อวยกลับมาเนี่ยตั้งแต่ทักษิณแซ่อวยกลับมาแล้วก็มาบริหารประเทศผ่านเศรษฐาผ่านแพทองธารเนี่ย ชีวิตประชาชนเจ๊งบงชาวไร่ชาวนาซึ่งเป็นฐานของพรรคเสื้อควายทั้งนั้นน่ะ ปรากฏเจ๊งบงหมด ข้าวเนี่ยเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเนี่ยมีประมาณ5 ล้านถึง6 ล้านครัวเรือนนะทั่วประเทศเลยอ่ะอยู่ภาคอีสานมากที่สุดเกือบ5 ล้านครัวเรือน มันสำปะหลังเนี่ยมีประมาณ500,000 ครัวเรือน ข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นที่ต้องการมากเนี่ย แล้วก็เอาไปทำอาหารสัตว์ปลูกภายในประเทศก็ยังไม่พอเจ้าสัวก็ชอบในการที่จะขอนำเข้าขอนำเข้าขอนำเข้าจังเลยเนี่ย มีเนี่ยทั้งหมดประมาณ500,000 กว่าครัวเรือนนะปาล์มน้ำมันก็ประมาณ405,000 ล้าน430,000 ครัวเรือน ส่วนยางพาราก็ประมาณเกือบ2 ล้านครัวเรือน ผลไม้อีกประมาณเกือบ2 ล้านครัวเรือน อ้อยอีกเท่าไหร่อ่ะรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเกษตรกรเยอะมากประมาณเกือบ 30-40 ครัวเรือนนะเกษตรกรอ่ะ30 กว่าครัวเรือนนะ เพราะฉะนั้นแปลว่าเมื่อครัวเรือนเกษตรกรมันเยอะที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเงินถึงมือเกษตรกรโดยตรงไม่มีการนะคะเป็นแท่งไอติมอะไรเลยเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจ ขับเคลื่อน อย่างเร็วและจะไม่ติดลมเพราะว่าเงินมันจะสะพัด เงินหมุนออกจากมือของเกษตรกรมันก็จะไปสู่มือแม่ค้าหมุนออกจากมือแม่ค้าไปสู่นะคะมือต่อไปหมุนไปประมาณ7 รอบครึ่งเศรษฐกิจมันก็จะไม่ตกสะเก็ดและไม่ติดลมค่ะท่าน สั่งไอครีมแล้วค่ะ ค่ะ และตอนนี้เนี่ย ธกส.เนี่ย ก็ขาดเงินที่จะต้องไปเติมสภาพคล่องของธกส.เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่รู้ปะ หลายพันล้านไม่รู้กี่หมื่นล้านอ่ะที่ยายแพทองธาร ไปโยกงบในกรรมาธิการอ่ะแล้วจะเป็นคดีมาตรา144จะต้องโละคนทิ้งทั้งสภาเลยอ่ะ เรื่องนี้อยู่ที่ปปช.อยู่ เรื่องนี้ติดคุก คือไปปล้นงบกลางแดดในระหว่างการประชุมกรรมาธิการน่ะรัฐบาลแพทองธารเป็นคนทำโดยนายกแพทองธารครม.แพทองธาร ผิดกฎหมายมาตรา144ข้อหาที่ นะ ไปปล้นโยกงบที่จะต้องไปจ่ายหนี้คืนธกส.คืนออมสินคืนธนาคารของรัฐที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นหรืออะไรใครก็ตามแต่ยืมไปใช้กับโครงการของรัฐต่างๆมันจะต้องมีการจัดงบเพื่อจ่ายหนี้คืนจัดงบจากภาษีประชาชนก็คือจัดงบจาก ประจำปีนั่นแหละของปี68อ่ะปรากฏว่ายายแพทองธารใช้กรรมาธิการเสียงข้างมากของตัวเองสสที่พ่อมันสั่งได้นะนั่นแหละค่ะปล้นกลางแดดเลยค่ะปล้นกลางงบเลยค่ะติดคุกสิคะรออะไรหมดเลยค่ะติดคุกอะค่ะมาตรา144รอติดคุก สวัสดีค่ะทุกคน